สวัสดีค่ะ มีข่าวเรื่องการปะทะกันระหว่างชายแดนมานำเสนอ จ่าสิบเอกพิชิตชัยเผยขวัญกำลังใจยังดีแม้เหยียบระเบิดย้ำไม่เสียใจขอแนวหน้าอย่าประมาท วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จ่าสิบเอกพิชิตชัยบุญชูล่าซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุเหยียบกับระเบิดขณะปฏิบัติภารกิจผลักดันกองกำลังฝ่ายตรงข้ามที่เข้ามากางเต็นท์ในพื้นที่ฝั่งไทยพิกัดพลานหิน ล่าสุดอาการปลอดภัยรู้สึกตัวดีแม้จะยังมีอาการเจ็บแผลอยู่บ้าง เจ้าตัวเปิดเผยว่าอาการโดยรวมดีขึ้นมากแล้ว ขณะนี้ครอบครัวกำลังเดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่น โดยเล่าย้อนเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุว่าขณะเข้าผลักดันฝ่ายตรงข้ามจนเสร็จสิ้นในระยะแรก ตนได้จัดวางกำลังเพื่อเตรียมผลักดันเพิ่มเติมจากนั้นจึงตรวจแนวอีกครั้งเพื่อเช็คความพร้อมแต่ขณะหันหลังกลับได้เหยียบกับระเบิดเข้าโดยไม่คาดคิด จ่าสิบเอกพิชิตชัยยืนยันว่าจุดเกิดเหตุอยู่ในแนวเขตของประเทศไทยซึ่งเป็นพื้นที่ลาดตระเวนเป็นประจำและไม่เคยพบระเบิดมาก่อน คาดว่าเป็นระเบิดใหม่ที่เพิ่งถูกนำมาวาง พร้อมฝากเตือนลูกน้องที่ปฏิบัติหน้าที่แนวหน้าให้เพิ่มความระมัดระวังเพราะนี่ถือเป็นครั้งที่สองที่มีการสูญเสียจากทุ่นระเบิด พร้อมย้ำว่าไม่ต้องเป็นห่วงตนและขอให้ทุกคนปฏิบัติหน้าที่อย่างดีที่สุดเพื่อปกป้องแผ่นดินไทย ขณะเดียวกันมีรายงานเพิ่มเติมว่าจากเหตุการณ์ปะทะเมื่อวานนี้มีทหารได้รับบาดเจ็บเพิ่มอีก2นาย ได้แก่พลทหารจักรพงษ์ขวดจันทร์และพลทหารจักริดบุตรเตร ส่วนพลทหารอีก4นายที่เคยมีรายงานมาก่อนหน้านี้ขณะนี้อาการปลอดภัยแล้วอยู่ในช่วงพักฟื้น ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ